สวัสดีครับ นี่คือโทรทัศน์ครูเพื่อการเรียนรู้และฝึกหัดการใช้งาน Tablet ของเรานั่นเองนะครับเราเดินทางมาถึงตอนที่ 9 แล้วนะครับ ในตอนนี้ชื่อตอนว่าเรียนรู้เรื่อง Application Application มาตรฐานนะครับที่มาพร้อมกับเครื่อง Tablet เนี่ยมีความสามารถในการใช้งานแค่ระดับเบื้องต้นเท่านั้นเองครับ สิ่งที่ผู้ใช้งาน Tablet ทุกคนจะต้องทำให้ได้นี่ก็คือการติดตั้ง Application ลงไปในเครื่อง
โปรแกรมหรือที่เรียกบน Tablet ว่า Application เป็นสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานให้กับเครื่อง Tablet ของคุณครูทุกท่าน ในการที่จะนำไปใช้ในการเรียนการสอนกับนักเรียน โดยการค้นหา Application ต่างๆ คุณครูควรทำความเข้าใจในกลุ่มต่างๆของ Application ว่าถูกจัดเรียงไว้อย่างไร เพื่อง่ายต่อการค้นหา โดยหมวดหมู่ต่างๆ ถูกแบ่งไว้ดังนี้ กลุ่ม Application สำหรับค้นหาข้อมูลข่าวสาร ช่วยในเรื่องการติดตามข่าวสารและข้อมูลต่างๆ ได้ทั่วโลกและรวดเร็ว คุณครูสามารถนำข่าวล่าสุดมาสอนได้ทันที กลุ่ม Application เพื่อการสื่อสาร จะเป็นเครื่องมือสำหรับช่วยให้คุณครูพูดคุยกับนักเรียนในสังคมออนไลน์ หรือประชุมเป็นกลุ่ม ช่วยแชร์รูปภาพ หรือแบบฝึกหัดได้โดยไม่เสียเงิน กลุ่ม Application เพื่อการอ่านและการเรียนรู้ เช่นกลุ่ม Education จะเป็นศูนย์รวมการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ Book and Reference เป็นแหล่งรวมของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-book ที่สามารถนำมาประกอบการสอนได้เป็นอย่างดี กลุ่ม Application เพื่อความบันเทิง คุณครูเองก็สามารถนำมาใช้สร้างสรรค์กิจกรรมในการเรียนรู้ผ่านเกมต่างๆ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นป .1 ที่ต้องคอยกระตุ้นให้สนใจ และรู้สึกสนุกกับการเรียน
Application ในแต่ละหมวดเนี่ยนะครับก็จะมีนักพัฒนาเนี่ยนำเข้ามาบรรจุไว้เป็นจำนวนมากนะครับฉะนั้นการทำความเข้าใจเรื่องหมวดหมู่ของแอป ก็เป็นความจำเป็นมากเลย เพราะว่าจะช่วยให้เราสามารถที่จะคัดเลือก Application จากจำนวนมหาศาลเนี่ยมาติดตั้งไว้ในเครื่องได้สะดวกขึ้นครับ